เจริญพร คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เสียงตี้ได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็มาจากหอกระจายข่าวและศูนย์ประชาสัมพันธ์ ของวัดดอนมูล ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคโคโรนา 2019 หรือโรค Covid-19 ซึ่ง อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ยังบ่น่าไว้วางใจเตื้อ ทางรัฐบาลก็ดี ทางคณะสงฆ์ก็ดี ได้มีการประกาศขอความร่วมมือ คือคณะสงฆ์ ได้ประกาศงดในการจัดกิจกรรมที่รวมคนเป็นจำนวนมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ เพื่อบ่ให้มีการรวมกลุ่มรวมคน จะเป็นบ่อเกิดของการแพร่เชื้อโรคระบาด Covid-19 กันในศูนย์กลางคือวัดวาอาราม วัดดอนมูล จะได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์รัตนสูตร รวมกับการสืบชะตาบ้านชะตาจอง เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน โดยตี้พ่อแม่พี่น้องอยู่กับบ้านกับจอง บ่ต้องได้มาร่วมกิจกรรมบ่ต้องมาร่วมพิธีการใดๆ โดยทางวัดก็จะไลฟ์สดเนาะเรียกว่าถ่ายทอดสดทางออนไลน์ที่เพจวัดดอนมูล จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเป็นการฮื้อขวัญฮื้อกำลังใจ และก็ฮื้อสติกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน จะได้บ่มีจิตตก จะได้บ่ได้หวาดระแวงอยู่กับบ้านกับจองเอา ซึ่งการทำกิจกรรมเช่นนี้ก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้อง ได้มีความสุขกายสบายใจ และสิ่งสำคัญที่สุดก็เป็นการ สนองตอบของคำสั่งของประกาศของคณะสงฆ์ โดยที่ทั้งวัดก็จะได้ประกอบศาสนกิจกิจวัตรประจำวันที่วัด แต่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันพิเศษหน่อยหนึ่ง ซึ่งอยู่ในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์มหาสงกรานต์ ทางวัดก็จะได้อาศัยช่วงเวลาเนี้ยได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตร และก็สืบโหราชะตาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้มีขวัญมีกำลังใจเกิดขึ้น โดยตีอยู่กับบ้านกับจอง บ่ต้องมาตีวัดตีวาใดๆทั้งสิ้นบ่ต้องมีการรวมกลุ่มรวมพล ก็จะเป็นการบูรณาการ และสิ่งสำคัญที่สุดนั่น ในสิ่งเหล่านี้นะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ยามใดที่บ้านเมืองคับขัน ยามใดที่บ้านเมืองประสบเคราะห์กรรม ยามใดที่บ้านเมืองประสบความเดือดร้อนบ่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ทุกพิกภัยหรือเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ทางคณะสงฆ์ก็บ่สามารถจะนิ่งนอนใจได้ ก็จะหาวิธีการที่จะเสริมขวัญเสริมกำลังใจ และโดยเฉพาะเขาก็จะได้ น้อมนำเอาอดีตการที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ ทรงเสด็จไปโปรดเมืองเวสาลีที่เกิดโลกหาขึ้นก็คงจะคล้ายๆกับปัจจุบันนี้ละ พระองค์กับพาคณะสงฆ์ไปเจริญพุทธมนต์คือพระอานนท์ ได้เจริญพุทธมนต์รัตนสูตร ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแต่จริงๆแล้วก็คือไปฮื้อขวัญฮื้อกำลังใจ เมื่อศรัทธาประชาชนมีขวัญมีกำลังใจตั้งมั่นมั่นคงแล้วก็ย่อมจะนำชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะการมีสติการมีขวัญมีกำลังใจนั่นเองจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวของเราเองแต่นั่นทางวัดดอนมูลก็จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตร สืบโหราชตาบ้านจองหอเฮือนฮือกับป่อแม่พี่น้องทั้งออนไลน์ก็คือทางเพจวัดดอนมูลและก็เสียงตามสายของบ้านดอนมูลโตย ท่านก็แจ้งกับป่อแม่พี่น้องว่าบ่ต้องน้อยอกหมองใจ และก็บ่ต้องเสียใจว่าบ่ได้มาทำบุญบ่ได้มาตันกัวเข้าบ่ได้มาใส่บาตรเนาะ ช่วงนี้ก็ขออยู่กับบ้านกับจองปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลไปก่อน ขอใจถึงก็เป็นอันสำเร็จแล้ว ขอใจตั้งมั่นก็เป็นอันสำเร็จแล้วดังนั้นขอแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบวันพรุ่งนี้ทางวัดดอนมูลจะเริ่มประกอบพิธี7 โมงตรงเด้อจะถ่ายทอดสดทางออนไลน์เพจวัดดอนมูลและก็เสียงตามสายของวัดของหมู่บ้านดอนมูลโตยให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่กับบ้านกับจองอันเด้อบ่ต้องไปที่ไหนละเป็นการที่จะได้ดูแลตัวเองเพื่อสร้างสติสัมปชัญญะ ให้เกิดขึ้นเพื่อจะได้สร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นกับตัวเองต่อไปเนาะก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบณโอกาสนี้ก็ขอเจริญพร
นมัสการครับช่วงนี้อาจารย์จะฝากถึงพี่น้อง หลายคนจากเรื่องของการป้องกันตัวเก่าแล้วก็ยกมาตามกิจกรรมทางวัดนะครับช่วยบอกนะครับ
ตอนนี้ก็ขอแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่มีความสงสัยว่าเอ๊ สลีปีใหม่เกยทำบุญให้กับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้อง แต่ละวัดละวาเปิ่นห้ามก็อินะแต่ต้องบอกกับว่าก็มีเงื่อนไขอยู่นอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าจะไปก็ทยอยไป บ่ได้ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะไปแล้วก่อนออกจากบ้านก็ใส่แมสเหียนะก็ขึ้นหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ไปแล้วก็เตรียม ล้างมือเหียนอเจียวแอลกอฮอล์เหียปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเนาะซึ่งทุกวัด เปิ้นก็จะเตรียมแอลกอฮอล์ตาม เตรียมเจียวไว้ให้ทั้งหมด อย่างวัดดอนมูลก็มีสิ่งล้างมือตัวเองเนาะมีน้ำยาตัวให้ทั้งหมด แต่นั้นก็ขอพ่อแม่พี่น้องอย่าประมาทถ้าบ่จำเป็นที่ไหนนะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่กับบ้านเนาะ ถ้าบ้านเฮาทำไร่ทำสวนก็ไปไร่ไปสวนเฮียแต่ธรรมดาแต่ว่าบ่ได้ไปจับกลุ่มกินเหล้าเมายา บ่ดีไปเนี่ยอะยังติมันบ่ดีบางงามอบายมุขทั้งหลายก็ตัดทิ้งนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากจะให้ทุกท่านพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเน้อเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น คืออยู่กับสิ่งเหล่านี้อย่างมีความสุขอยู่กับปัจจุบันเน้ออย่าจิตตกอย่าใจอ่อนแออย่าหวาดระแวง ไปแต่ไหนก็มีสติป้องกันระมัดระวังใส่หน้ากากทุกครั้งคราเน้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ่ได้คิดว่าบ่เป็นหยังนะบ่กลัวบ่ได้คิดโรคนี่มันบ่เข้าไผออกไผเกิดพลาดท่ามานี่มันก็ยังว่านะ และโดยเฉพาะเมืองน่านเฮา กับปลอดศูนย์อยู่แล้วตอนนี้อยากให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามอดทนนะพ่อแม่พี่น้องเน้อเข้มแข็งไว้ ฝึกจิตฝึกใจตัวเองไว้ไปไหนก็ขอป้องกันระมัดระวังอย่าไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะเป็น10 คน20 คนเนาะถ้าไปที่ไหนนั่งก็ขอห่างกัน1 ถึง 2 เมตรเน้อพ่อแม่พี่น้องเน้อใส่แมสเหียล้างมือโดยเจียวเหียก็จะปลอดภัยละประกอบศาสนกิจหรือเนี่ยอย่างก็รีบกลับนะไปบ้านไปจองอยู่กับครอบครัวจะมีความสุขกว่าเด้อก็ขอฝากกับทุกท่านณโอกาสนี้
นะครับท่านเจ้าคณะครับตอนนี้ก็ในวันพญาวันขออวยพรให้พี่น้องผู้เมืองน่านและก็ประเทศไทยและก็ทุกคนปลอดภัยจากโรคไวรัสครับ
เนื่องในโอกาสวันมหาสงกรานต์บ้านเฮาจะถือกันว่าวันที่15 เมษายนเป็นวันพญาวันเนาะ ในนามของคณะสงฆ์อำเภอเมืองน่าน ก็ขออ้างอิงของบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณงามความดี ตลอดถึงเทพไทยเทวา16 จันฟ้า15 จันดินที่เฮาเคารพนับถือกัน ขอพลังบารมีเหล่านี้ได้คุ้มครองได้ปกปักรักษาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยและกับทั้งโลกนี้ คือมีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากข้อเกณฑ์เว้นโทษปราศจากสิ่งบ่ดีมางามให้เจริญรุ่งเรืองก่อนนั้นในชีวิตคือมีความสุขความเจริญตั้งมั่นอยู่ในสิ่งที่ดีงามตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมขอรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยขอทุกท่านคิดสิ่งประการใดก็ตามก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการก็ขออนุโมทนา
ขอบคุณครับนมัสการครับ ผู้ผมจะแชร์นะครับนะ
ได้เพิ่มมาได้เท่าจะเจ็บว่ามีไฟไม่แต่พระสงฆ์
ว่า เงินใจนะครับ
อนุโมทนาได้
เดี๋ยวพอผมไม่ได้แชร์
แต่แบบเขาก็แบบมีการร่วมบุญอยู่ละ
นี่ครับ
ได้กับเป็นการประกันให้ศรัทธาได้อยู่กับตีอยู่ละ
ขอบคุณครับ กับคุณผู้นะครับติดตามในเพจteeneemuangnan news แล้วก็เขาจะ วัดดอนมูลเนาะเขาจะแชร์ไป ในteeneemuangnan newsเพจวัดดอนมูลนะครับนมัสการครับคุณเจ้าครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเจ้าพรครับ